ผ่านมาแล้วหนึ่งปี หลังโลกต้องเผชิญกับโรคระบาดลึกลับที่ไม่ได้มาจากไก่หรือสัตว์ปีก แต่จู่ๆมันก็บินเข้ามาในร่างของคุณ เปลี่ยนให้คนหิวกระหายเนื้อสดๆ ไม่เอาอีกแล้วเนื้อปรุงสุกจากร้านแมคโดนัลด์ดักซอยจู้เนื้อคนนี่แหละของฮิตติดเทรนด์เราต่างไม่รู้ว่ามันมาจากไหน บ้างก็บอกเป็นการทดลองลับ บ้างก็บอกเกิดจากการเปลี่ยนอวัยวะเถื่อนหลุด คิว ซี ในจีน หนักถึงขั้นเป็นการโจมตีของอาวุธชีวภาพ หรือบางทีก็แค่คนคนหนึ่งที่เผอิญกินเบอร์เกอร์ปนเปื้อนจากร้าน Gas and Skulls จะเป็นยังไงก็ช่าง ตอนนี้มนุษย์ต้องปรับตัวแล้ว กับนักล่าบนห่วงโซ่อาหารตัวใหม่ ที่มาแทนที่มนุษย์ ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะ สวัสดี Survivor และนี่ก็เป็น DayZ part ที่ สาม แล้ว เออต้องบอกว่า episode ที่ สาม แล้ว คุณอาจจะไม่เชื่อ แม้ผมนั่งอัดอยู่ตรงนี้ ผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าผมจะนั่งทำ DayZ แบบเป็น อี พี จริงๆอ่ะ คือเท่าที่ผ่านมาพวกคุณก็จะไม่ค่อยเห็นมันต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ แบบว่าพอขึ้น อี พี ใหม่ก็จะเป็นตัวละครใหม่อะไรประมาณนั้น แต่นี่ตัวละครเดียว บทบาทเดียว ซีรีส์ฉายเดี่ยว โอ้ my god ผมว่ามันเจ๋งดีนะ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะนำเสนอ DayZ ให้มันออกไปในหลายๆแบบยังไง แต่ในตอนนี้ชิวๆกันไปก่อน และใช่ฮะ เราอยู่กันที่ค่ายทหารใต้ เอ่อ สตาร์ลี่โซโบ ไม่ใช่ค่ายทหารที่ผมพูดผิด เอ่อ แคมป์ฮันเตอร์ จะบอกว่าแคมป์ลูกเสือก็ได้ เพราะว่าผมต้องการเสบียงพวก scope อาหาร อาหารไม่น่าจะหาได้จากที่นี่ง่ายนักอะนะ จริงๆผมอยากได้ snipe กระสุน scope นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ แต่ดูจากแคมป์ที่ผมเข้าไปเมื่อกี้ของไม่ค่อยมีเลยฮะ จริงด้วย อ่ะ อย่างนั้นก็มี scope นะ โอเค ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยหา scope ค่อนข้างยากเลยแหละ ถ้าไม่กะฟาร์มแบบ high loot ไม่ก็คนน้อยจริงๆอะนะ ดูดิ โล่งโจ้งอย่างกับจานข้าวหมา เออกระสุนลูกซองใจดีใช้ได้ แต่ไร้ประโยชน์ ผมล้อเล่นนะ มันไม่ได้ไร้ประโยชน์หรอก ความหวังที่จะได้ snipe เป็นศูนย์ฮะ หมดละ ต่อจากนี้ก็ขึ้นเหนือ ไม่รู้จะไปที่ไหน มีเสียงปืนที่ไหนก็จะวิ่งไปที่นั่นแล้วกันนะ เพราะดูทรงแล้วฟาร์มของจากแหล่งต่างๆ ไม่น่ามีแล้ว ต้องไปฟาร์มเอาจากคนแล้วล่ะ ตอนแรกกะจะเข้า airfield นะ เดินฟาร์มอีกสักหน่อย เอ๊ะ ได้ยินเสียงปืนมาจากทางนี้ ใครมันยิงอะไรกันวะ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจ พอได้ยินอีกครั้งหนึ่งผมก็วิ่งมาวายบอลมาฟาร์มอาหารอีกสักหน่อย ปรากฏว่ามันก็ยังยิงกันอยู่ ผมเลยสรุปได้ว่าแม่ง raid บ้านแน่ๆ โอ้พระเจ้าได้เวลา counter raid แล้ว ผมก็เลยวิ่งมานี่ หวังว่าจะคุ้มค่ากับที่วิ่งมานะ ตรงนั้นเหมือนมีบ้านอยู่ และผมเหมือนเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ขยับยุบยับยุบยับด้วย ถ้านั่นไม่ใช่แมงวันมาตอมอาหาร ก็คงเป็นหนอนที่กำลังไชเนื้ออยู่ ดูดิ โหพระเจ้า เกียร์หมอนั่นน่ะทำให้เราอิ่มได้สองสามวันเลยมั้งน่ะ บ้า ไม่มีกล้องระยะซะด้วย สไนที่ผมมีก็ไม่แรงพอทำให้แม่งสลบแน่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันใส่หมวกเกราะไหมอ่ะ มันไม่อยู่นิ่งๆให้ยิงหัวหรอก เวนเฮ้ย แผนของผมเรียบง่าย ตาต่อตาฟันต่อฟัน นัดต่อนัด แม้หนึ่งนัดในรังเพลิงที่ผมยิงออกไปจะไม่เท่าสิบนัดในรังเพลิงที่ยิงออกมาของมันก็ตามที แต่ ขอแค่ยิงโดนก่อนก็จบละ ตอนนี้ก็ได้แค่ภาวนาไม่ให้เพื่อนมันนั่งเฝ้าอยู่ในป่าสองข้างทางนี้นะ เพราะไม่งั้นแล้วก็ผมตายตั้งแต่เดินเข้าไปหาแน่นอนนะ จะถึงละ โอเค ถึงตรงนี้คงต้องถอดรองเท้าแล้ววิ่งเข้าไป โอ้ยรู้ว่าโง่คานเข้าไม่ได้หรอวะ เออ กูอ้อมก็ได้ว่ามารยาทผู้ดีเก่า มองไม่เห็นเลยวะ เราเห็นมันวิ่งอ้อมบ้านครั้งล่าสุด ผมว่าผมจะวิ่งไปที่หลังโรงเหล็กนั่น น่าจะเป็นทางเดียวที่พอจะมีมุมให้ยิงมากสุดละ เช็ด โอ้ fuck แม่งโยนแก๊สว่ะ อย่าเพิ่งโผล่มานะมึง เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไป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  พยาคงยะขะนโมพุทธายะ จงไม่เห็นกู Round two <laughs> คุณคิดว่ามันจะจบแค่นั้นเหรอ ไม่ จนกว่ามันจะ raid บ้านหลังนั้นเสร็จ หรือไม่จนกว่ามันจะเลิก raid ผมจะยังไปอยู่เรื่อยๆ แม้ผมจะต้องเอาหัวจุ่มลงดิน และมุดไปเกิดริมเลอีกครั้งก็ตาม มันยังจะต้องไปต่อ เพราะอะไรรู้ไหม สงครามมันไม่เคยจบไงล่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณหยิบปืนออกจากบ้าน ไปกำลาบหรือไปยิงใครสักคนหนึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณทำเพื่อเอาตัวรอด แต่คุณทำเพื่อก่อสงคราม และนี่คือสงครามไม่ใช่การอยู่รอด เสียงปืนคือเป้าเล็ง เมื่อเราได้เป้าหมาย เราที่เป็นกระสุนก็ต้องพุ่งไปชน นั่นแหละคือหน้าที่ของพวกเราเมื่อเรามีบ้านมีที่อยู่อาศัย เราจะไม่ให้มันได้ก่อกำเนิดเติบโตที่นี่ เราต้องถอนรากถอนโคนมัน แม้จะมีคนเดียวก็ตาม Stupid cat วิ่งโซนนี้ทีไรไม่เคยจะได้วิ่งปกติเลยหมาเยอะชิบเป๋ง รอบนี้ขอทิ้งของหน่อยแล้วกัน ตะกี้แม่งพกของไปทั้งตัวไม่มีอะไรเล่นสำรองเลย เชื่อให้ผมเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆแบบว่าไม่ได้กะทิ้งของให้ตัวเบาแล้วค่อยวิ่งไปสู้ผมไม่ค่อยทำอย่างนั้นสักเท่าไหร่แต่รอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะ รอบนี้ตัวละครป่วยด้วยม่อยก็ลอกแน่ซุ่มไม่ได้ละต้องวิ่งเข้าอย่างเดียว ก็หวังว่าไอ้บ้านที่เราเห็นมันเข้าไปตอนแรกจะมีของนะ เพราะจุดสองสองไม่น่าจะไหวว่ะ ยิงสลบได้แต่ยิงควายไม่น่าน็อก <laughs> เผื่อตัวที่สองอาจจะแทรกทัน ของใครไม่รู้แต่ที่รู้กูเก็บก่อนละมีกระสุนใช้ อย่างน้อยก็หวังว่าจะได้ของดีกว่านี้ ไอ้เชี่ยมันโคตรบ้าพลังเลยยืนเหล็กคนเดียวหรือไงวะน่ะ โอ้ กอเพจ เพื่อนมันไม่วิ่งแถวบ้านเลยฮะเผลอๆอยู่ข้างในหมดแล้วมั้ง หรือไม่ก็อาจจะขนของกลับฐานกันอยู่อาจจะเลทชั้นแรกได้ เดี๋ยวขอเอาพวกเก็บเสียงอะไรไปเก็บไว้ก่อนไอ้เชี่ยแม่งหยุดยิงตอนกูพูดได้ไหมวะคนดูกูรำคาญในเปรตเลย แถวนี้ก็น่าจะโอเคมีของเอาไว้เล่นหรือไม่ก็เอาให้คุ้มที่สุด ผมจะใส่เกราะเข้าไปเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตมากขึ้นนิดนึง แม่งเลททางไหนกันวะ
Hello, man. You want some free stuff?
เอ้า ไอ้เหี้ยรู้อีกว่ากูมา เอาไงดีวะ
Bro, you want to, you can talk to me, man.
แม่งคุยกับกูจริงด้วย What?
You want some free shit, man?
Really?
Yes?
Yes พ่อมึงดิ How? ในโลกที่มึงกับกูถือปืนคนละกระบอกมึงคิดจริงๆเหรอว่ามึงจะแบ่งของให้กูจริงๆอ่ะ
You want free stuff or not? Answer to me, man.
กูนี่แหละจะ inside your ass motherfucker
You tell me, bro, you want free shit?
สิ่งที่ผมคิดว่าทำไมมันถึงชวนคุยมีอย่างเดียว เลยก็คือ
You want some free shit, Murphy?
แม่งกำลังซื้อเวลาและกำลังหาตำแหน่งผมให้เพื่อนมันมาล่อตูดเพราะงั้นสิ่งที่ผมทำ ก็คือพยายามหาจุดมันกลับแล้วก็หาวิธีเข้าด้วย
Is this your base? Where, where are you from, man?
จากที่ฟังเสียงโซนที่มันอยู่จะอยู่โซนในแถวหน้ากำแพงที่ผมย่องไปตอนแรกไม่ก็โซนหน้า
Thailand.
ประตูบ้านมีแค่นี้เลยเพราะในบ้านทางขวาผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
You're lying, man.
สองคำสั้นๆกูไม่เจรจากับผู้ก่อการร้ายเว้ยเวน น่าจะพอ หวังว่าเสียงสโมกจะดังพอนะ ปีนิสัตว์รอฮีช็อตตรงนี้จะเป็นช็อตแรกหมัดระหว่างผมกับไอเวนหลังรถนั่น ซึ่งผมยิงโดนมันก่อนที่มันจะยิงโมซินใส่ผมทัน เพราะว่าแว่นมันเสือกสะท้อนแสง เสียดายที่ช็อตนั้นอัดไม่ติด เซ็งชิบเป๋ง โดนกูดิเวน เอาไงต่อดีวะกู ลองกินกระดูกหน่อยไหมหนู เผื่อมันจะคิดว่าเป็นระเบิด เอ้า ไปข้ามมา เฮ้ยเชี่ยมันชาร์จกู วู้เพจช่วยชีวิต เดี๋ยวรู้จักนินจาแห่งภาคอีสานไอ้หนู แม่งเอ้ยปีนไม่ได้ซะงั้น เอ้าสัตว์แผนกูเจ๊งหนึ่งอย่างเงี้ย ตัวต่อตัวเลยมา ฟักแม่งเอ้ย แม้ว่าผมจะเข้าไปข้างในได้แต่ก็ดันทำพลาดในการไฟครั้งนี้อย่าว่าผมเลยนะชั่วโมงบินในการสู้ระยะประชิดผมต่ำนะเดี๋ยวจะไปฝึกอีกทีนึงแล้วกันต่อจากนี้คงจะได้เห็นผมฝึกสู้ระยะประชิดกันยาวๆเลยแหละแต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่ได้ยอมแพ้ที่จะกลับไปเอาของทั้งหมดคืนผมหมายถึงไปลุดของทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่แม้ว่านี่ผมจะเล่นมามากกว่าสามชั่วโมงแล้วก็ตามไอสัตว์นี่ตีห้าแล้วตากูเบิร์สยิ่งกว่าคนที่เมากัญชาซะอีกใกล้แล้ว
Yes, yes, bro. I have not found none. And then I go and see, and he ruined them. They they red.
อะไรอยู่วะเนี่ยขอรับบริจาคกองทุนช่วยเหลือหรือไงวะ
That's not my problem.
คุยอยากจะมาเจรจาธุรกิจ
Yes, he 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 sneak up on me.
ถ้ามึงวิ่งผ่านมาหน้ากูแล้วก็สาบานเลยมึงโดนแน่
Oh, see you die, bro. I told you. He just
เชี่ยแก๊งไบเกอร์นักพเนจร
Bro, what you do?
สวะนี่ก็พูดเยอะเยอะอะไรของแม่งวะ
Bro, sounded like a V S T just like fucked you in your asshole, bro.
วี เอส ดี ก็แย่แล้วก๊อกสิบเก้ามึงแยกเสียงกระสุนปืนใหญ่ปืนเล็กไม่ออกแล้ววะ ด้วยความยินดีเว้ย หลังเสร็จ mission นี้ผมก็ได้เอาหัวลงหมอน นอนไปได้ สองถึงสาม ชั่วโมงก็กลับมาดูว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงต่อ โว้ shit ลงทางนี้ลวดเกี่ยวขาตาย น้องๆท้ายรถมีไรโอ้ มีอาวุธสงคราม เย็ดไม้ แจ็คพอต แม้จะเป็นการกินน้ำใต้ศอกแต่มันก็คุ้มค่า เหมือนจะ raid ไม่แตกด้วยนะเนี่ย ไม่แม่งก็ raid แตกแล้วก็ยึดข้างในได้แล้ว ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราเอาของที่เหลือกลับสร้างกล่องเก็บ แล้วก็ออกไปลุยกันต่อ และที่เก็บอาวุธของผมก็ไม่พ้นป่าดงพงไพรที่เอาไว้ซ่อน supply ต่างๆ แม้ว่าที่ซ่อนนี้จะเป็นจุดใหม่ที่ผมไม่เคยลองใช้และโคตรอันตราย แต่อย่างน้อยน่าจะพอซ่อนสิ่งของที่ผมหามาได้สัก สองสาม วันละมั้ง Gotcha bitch หลังทนพิษอาการป่วยไม่ไหวกระหม่อมก็ได้รีตัวไปเกิดเมืองใหม่ เพื่อที่จะได้ฟาร์มของขึ้นมาโซนบน พวกตะปูยงยาอะไรประมาณนั้น โยโฮศพทั้งนั้นเลย ไหนดูซิแกมีอะไร โอ้เกาะไม่พังแหลมเลย คนหรือปลาดุกตอดเก่งชิบหายเลยเวน โอ้กูกะมาฟาร์มแบบไม่เสียเลือดเสียเนื้อแล้วนะ ไอ้ผีนี่ก็ตบกูจังเลย ดีนะจุดสองสองถ้าเป็นห้าสามเก้าแล้วกูหน้าขมำไปแล้ว แผนของผมในตอนนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยฮะแค่ต้องการที่จะเอาของทั้งหมดที่ผมหามาได้เนี่ยย้ายลงมาโซนล่างเพราะว่าโซนบนที่ผมไปสร้างที่เก็บไว้เนี่ยมันอยู่ไกลเกินและต้องฟาร์มทั้งอาหารทั้งยากว่าจะวิ่งขึ้นไปได้มันโคตรนานผมเลยต้องหา location ใหม่ที่อยู่โซนฝั่งซ้ายและต้องหาตะปูค้อนขวานใหม่หมดเลย เอ้า ง่ายๆอย่างเงี้ย มึงมาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ยพ่อหนุ่ม โอ้ไม่ตายด้วยเสร็จกูรอเลย โอ้ของเยอะดีนี่หว่า Welcome to DayZ Stupid Dog เชี่ยดูของที่มันหามาดิมันไม่น่าจะใช่ของที่ฟาร์มวันเดียวได้มาขนาดนี้แน่นอนอะ เชี่ยจะบอกนะว่าแคมป์มันอยู่มานานขนาดนั้นเลยเหรอเซิร์ฟเต็มเก้าสิบเก้านะ แล้วตรงนี้ไม่ใช่ว่าคนไม่วิ่งผ่านกันนะวิ่งกันเต็มกระบวนการเลย รอดมาได้จนถึงตอนนี้ก็โชคดีแล้วไอ้หนู โชคดีที่มาเจอก่อน <laughs> คนอื่นจะได้ไม่ต้องแย่งไป และผมก็เดินฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยจนกระทั่งกลับถึงแคมป์ได้สำเร็จผมก็เริ่มจัดแจงอุปกรณ์แต่งตัวแล้วก็เดินกลับขึ้นฝั่งเหนืออีกครั้งโดยจุดมุ่งหมายคราวนี้ผมกะจะไปฟาร์มค่ายทหารข้างทางอย่างทีลีคราสตาไม่รู้ชื่อมันอ่านแบบนี้ไหมแต่ที่รู้มาที่นี่แม่งโคตรไม่ปลอดภัยเลยผมเลยจะขึ้นไปเคลียร์ฝั่งบนเขาซะก่อนก่อนที่จะลงไปจ้าเอกับอะไรข้างล่างก็ไม่รู้ ไอ้พวกรถหัวคุย เชียแม่งวิวโคตรสวยเลยหมายถึงวิวซุ่มยิง ถ้ากูลงไปไม่เช็คกูตายหาแน่เลย เซิร์ฟนี้พวกเป็นงานเยอะซะด้วยแม่งจะทำไปเล่นไม่ได้เดี๋ยวตายจริง งอมอีก เหี้ยอะไรวะ ไอเสียงเครงไหนกด soundpad ใน Discord หรือเปล่าวะ เออแดกแล้วกู และผมก็หามันไม่เจอทั้งซุ่มทั้งวิ่ง หามุมอับยิงก็ไม่มีแล้ว นี่ก็เป็นหนึ่งใน target ที่หายไป และต่อจากนี้ผมจะให้คุณดูว่า ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยผม fail ตรงไหนบ้าง ไปดูกัน ขึ้นเหนือมาอีกหน่อยจนถึงเขต C Crab Bigfoot Area ผมเจอไอ้หนุ่มหน้ามนคนเจ็ดสีที่เพิ่งฟาร์มเสร็จ และมันวิ่งขึ้นเขาและแฮวผมไม่เห็นมันอีกเลยพลาดเป้า วู้ถัดจากค่ายบิ๊กฟุตวิ่งกระแนวกระแนวเกือบตายเพราะอาหารหมดตัว ก็ได้กลับมายัง airfield สถานที่บันเทิงลูกรักของใครหลายๆคน ผมซุ่มอยู่หลายจุดของ airfield และรู้ไหมแม่งไม่เจอหาอะไรเลย สุดท้ายมาเจอเพราะมีไอ้โง่คนนึงนั่งส่องประตูอยู่ริมหน้าต่าง มันต้องริมประตูสิ และรู้อะไรไหมป้าง headshot แฮวคุณคิดจริงๆแล้วว่าผมจะวิ่งขึ้นไปชาร์จใครก็ไม่รู้ที่ต้องปีนบันไดขึ้นไปแล้วต้องโดนยิงหัวถึงจะขึ้นไปได้อะ no way สุดท้ายป้ายรถเมล์ของผมต้องมาจอดอยู่ที่ วี เอ็ม ซี Camp หลังการปะทะเดือดด้านในหอบังคับการและผมจะต้องยิงใครสักคนหนึ่งได้แล้วเพราะกูง่วง ซ้ำเม็ดสองไม่ทันว่ะ เวละ เชี่ย อ๋อยโหลดกระสุนอยู่กูว่าแล้วไม่น่าโหลดเลย สะเด้อลังเลเฉย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนที่เราพลาดกันไปสักเล็กน้อย อย่างแรกเลยคือผมใจโลเลที่จะยิง ผมมีโอกาสยิงหลายครั้งมาก แต่ผมก็พลาด และในตอนสุดท้ายมันดันกดดันทำให้ผมยิงตั้งแต่ตรงที่ผมนั่งอยู่ซึ่งมันมีระยะห่าง เอส เค ยิงไม่น็อกแน่นอนเพราะแม่งเกาะเพจ ควรเข้าไปใกล้หรือไม่ก็ชัก เอ็ม สิบสี่ Chamber ออกมาเม็ดเดียวอยู่แน่นอน และในอีกช็อตที่ผม reload ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันมากับเพื่อนสองคนพร้อมกันแปดนัดในรังเพลิงไม่น่าจะพอ ผมก็เลยต้อง reload เพิ่มแต่ดันไม่หาที่ cover แทงน้ำทางขวาเป็นคำตอบสุดท้าย ก็เลยแตก ปฏิเสธไม่ได้ว่า DayZ ในยุคนี้มันคือเกม พี วี พี กันแบบสมบูรณ์เลยแหละ ซอมบี้มันก็แค่ตัวประกอบเหมือนใน The Walking Dead นั่นแหละ ถ้าคุณมาแค่เอาตัวรอด ปิ้งไก่ย่างหมาชิวๆนั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณฮะ แต่ปัญหาของคุณจะเกิดก็ต่อเมื่อ คุณเจอคนอย่างผมอย่างพวกเขาที่แบกปืนรอล่าคุณอยู่ข้างนอก คุณจำเป็นต้องมี skill การต่อสู้แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่มี คุณก็เตรียมเสียทุกอย่างที่คุณหามาได้ภายในสองชั่วโมงนี้ได้เลย ศูนย์หมดสิ้น แล้วถ้าคุณสงสัยว่าคุณจะไปฝึก skill เหล่านี้ได้จากไหน โอ้พระเจ้าจอมันมีเซิร์ฟ พี วี พี ที่ตายเกิดแล้วมีปืนให้คุณอีกมากมายที่รอให้คุณไปฝึก หรือไม่ก็ลงไปเล่นเซิร์ฟ พี วี พี หาปืนง่ายๆก็ได้ หรือจะลองแบบวานิลาก็ยังมี ไปหาเอาเองแล้วกันนะไม่มีลิงก์ให้หรอก ส่วนในเพจเปรถไหนคิดว่าผมกำลังจะให้พวกคุณมาโพสต์ลิงก์โปรโมทเซิร์ฟแล้วก็เก็บลิงก์เน่าๆของคุณยัดตูดคุณซะผมเกลียดเซิร์ฟไทยและผมไม่ได้รับโปรโมทเซิร์ฟ ถ้าคุณอยากคอมเมนต์เซิร์ฟคุณในใต้โพสต์ผมจ่ายตังมาสิครับผมจะอนุญาต และถ้าผมจับได้ว่าคุณส่ง Super Chat มาล่อตีนผมแล้วก็ลบเม้นออก เล่นลิ้น ยกเลิก donate และก็ยังให้เม้นคุณเสนอหน้าอยู่ผมก็จะแบนคุณทิ้งซะไอ้พวกหัวเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันยังจะกล้าเปิดเซิร์ฟดูดตังคุณอีกเหรอวะเพราะถ้าแค่นี้คุณยังหัวเหลี่ยมใส่กัน คิดว่าเซิร์ฟคุณมันจะไม่ใช่เด็กเซิร์ฟเด็กแอดหรือไงวะไอ้พวกเปรตเอ้ยพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกคุณจะหาว่าผมเป็นพวกหัวรุนแรงชังเพื่อนร่วมชาติความจริงคือผมไม่ใช่นะแค่อยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่คลิปโปรโมทเซิร์ฟเพื่อการกุศล เออโอ้โอ้เมื่อกี้ผมโดนสิงผมผมโดนปีศาจร้ายเข้าสิงให้ตายเดี๋ยวผมพูดอะไรแย่ๆออกไปใช่ไหมอ่าสมควรโดนแล้วพวกมึงอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเข้าเรื่องดีกว่าถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่หลังจากที่ผมตายอยู่ วี เอ็ม ซี ผมก็เดินฟาร์มมาเรื่อยๆจนมีของเริ่มต้นพอประมาณ ก็ฟาร์มมาจุกมาจิกจิปะถะไปเผื่อจะได้พวกตะปูมาเพิ่มที่ซ่อมค้อนซ่อมเลื่อยเผื่อจะได้สร้างกล่องเพิ่มอะไรเงี้ยโอ้เช่ โอ้เช่ dude what the f Who is that guy? Who is that guy? Shit. Oh oh man, come on. Take this my blade. Stop your leg shit. This is D C P D, you know? You think you can rob anything in this town, right? Nah, man, you're not. ผมหวังว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมาเป็นซอมบี้แล้วก็แดกเนื้อผมระหว่างที่ผมกำลังนั่ง loot มันอยู่นะ กฎที่สองของซอมบี้แลนด์คงไม่ต้องใช้ อ่าโอเค จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุน โอ้โอ้เช่ ไอหมอนี่มันใครวะเนี่ย มัน full gear ซะยิ่งกว่าผมอีกอะ แต่แค่มันไม่มีเกราะ ไอ้นี่เด็กฟาร์มแน่นอน เด็กซุ้มแน่ๆ ดูของที่มันฟาร์มมาดิ ไอ้นี่มันกลับมาฟาร์ม up บ้านชัดๆเลยอะ เอาละเพื่อนฉันใจดีนะ ฉันจะปล่อยของที่เป็นเกี่ยวกับสร้างบ้านไว้ให้แก ส่วนปืนกระสุนเครื่องยงยาฉันขอละกัน ความจริงคือฉันไม่มีที่เก็บแล้วอะ <laughs> ผมยังนึกสงสัยไม่หายเลยคือมันมีของเยอะกว่าผม ในตอนที่วิ่งหาทั้งวันทั้งคืนอีกอะ แสดงว่ามันเอาออกมาจากบ้านแน่ๆไม่งั้น วี เอส มันไม่แต่งเต็มขนาดนั้นพร้อมปืนยาวหนึ่งกระบอกติด scope แต่ทำไมไม่ใส่เกราะบ้านมันขาดเพจเหรอ บ้าเซิร์ฟนี้ไม่ได้หาเกราะยากขนาดนั้น หรือมันจะฟาร์มมาเองจริงๆวะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าของสุดท้ายแล้วของมันก็เป็นของเราแล้ว ฮึบ อ่า เรียบร้อย รากต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ น่ากลัวชิบเป๋งเลย เอาเหี้ยอะไรไปมองเห็นแล้วน่ะ Fuck yeah bitch เพื่อนไอ้นั่นแน่ๆเลยเวนเอ้ย Yo mate what the fuck อยากยิงก็ยิงไปคนเดียวเถอะวะ ไม่คิดจะมาเจอแบบนี้นี่หว่าถ้ารู้ว่าจะเจออย่างเงี้ยพก M เอ็ม เจ็ดสิบ มาด้วยก็ดี เฮ้ยแล้วกูจะนั่งทำเหี้ยแล้วไปดิ แต่แม้ว่าผมจะแย่เรื่องการมองเห็นเพราะไม่มีสโคปแต่ผมก็ไม่ได้ตัดใจจากไอเวนที่ลอยยิงหลังผมหรอกผมยังต้องวนกลับมาหามันอยู่ แต่มันคงวิ่งเข้าป่าหนาไปแล้วล่ะหาไม่เจอก็ได้แต่ชุบมือเสือจับมือเปล่าไป และสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ได้พกสไนมาด้วยเป็นเพราะว่าก่อนที่ผมจะตายใน วี เอ็ม ซี ผมได้ทิ้ง เอ็ม เจ็ดสิบ ตันด้ามีลูกสองเม็ด แต่ไม่มีสโคปไว้ข้างลำธารผมเลยจะต้องกลับไปเก็บมัน ไอ้หนูแกยังอยู่ใช่ไหมเอ่ยไอ้อ๋อนี่ไง ฮู้ฮู้ได้เวลาใช้งานแล้วตื่นขึ้นมายมบาลของข้า ได้เวลาที่แกต้องชิมเลือดชิมเนื้อสักหน่อยแล้ว แผนต่อไปเราไงต่อดีวะจะไปไหนดีล่ะทีเนี้ย วี เอ็ม ซี ก็ไม่น่า work แล้วด้วย หรือจะไปบุก airfield airfield ฝั่งซ้ายนี่โล่งชิบเป๋งเลยนะ คิดหนักเลยฮะ ไอเชี่ยแม่งขับผ่าด่านตรวจไปได้ยังไงวะ เอ้าเชี่ยแม่งจอดด้วยงานงามไงกู โอ้ไอเชี่ยแม่งไม่ล้มได้ยังไงวะโดนนั่นน่ะ เชี่ยแม่งเอากูตั้งแต่ต้นปีเลยหรือไงวะเนี่ย หนีดิครับอยู่ทำพลื้อ เคสโมก ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่หรอกสองตัวต่อหนึ่ง เดี๋ยวค่อยหาทางอ้อมจริงจากมุมอื่นแถวนี้ไม่ work ละโดนแน่ ไม่รู้จะเชื่อกันไหมแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมเพิ่งยิงไปในเมืองของโปรตุกาและไอคนที่ออกมาจากรถน่าจะเป็นเพื่อนมันที่ผมสู้ด้วยไม่ก็คนในทีมนั้นอะผมว่านะ แถวนี้มันมีแก๊งไม่ไม่กี่แก๊งหรอก และแถมเป็นเอ่อไอพวกที่ มีชุดที่เพิ่งฟาร์มมาจากริมเลแล้วยิ่งแล้วใหญ่ เผลอๆแม่งเป็นพวกเดียวกับที่ผมเคยยิงด้วยแน่นอนเลย แล้วสีเสื้อกูอย่างจ้าบเลยอะ ซุ่มในพุ่มก็โดนเจออะ หายหนึ่ง ไปไหนอีกตัววะอ๋อ อยู่ทำเชี่ยอะไรล่ะ กระตุกจิตกระชากวิญญาณชิบหาย เล็งสวนกันอย่างกระส่องตาแมว ใครเราจะสติไม่หลุดเมื่อกี้ แต่ดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้จะไม่ค่อยอยากจะเล่นกับผมสักเท่าไหร่ มันเลยขับรถออกไปแล้ว แหมไอเราก็นึกว่าจะอยู่กันนานกว่านี้สักนิดนึง ตอนนี้ในหัวผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อ ว่าจะเดินลงโซนใต้ ไปทางเซเลโนกอสเพื่อจะเจอของดีอืม อืม แต่แถวนี้ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรผมหมายถึงทรัพยากรมนุษย์น่ะเยอะชิบหาย ก่อนจะออกเดินทางผมก็เลยกลับมาบ้านเพื่อเตรียมของไว้สักหน่อย อะไรที่จำเป็นก็เก็บไว้ในตัว อะไรที่ยังไม่จำเป็นตอนนี้ก็เก็บเข้าฐานไว้ แผนผมในคราวนี้คือเอาเลื่อยเอาขวานตะปูลงไปโซนล่างแล้วก็ไปหาที่สร้างกล่องเอาไว้ซะ แล้วก็ค่อยปิด part กัน งานนี้ค่อนข้างเสี่ยงเพราะในเซิร์ฟก็คนเต็ม แต่เสี่ยงภัยมันคือชื่อกลางของผม เพราะงั้นลุยกัน เขาน่าจะเพิ่มลายป่าตรงนี้อีกสักนิดนึงนะ อย่างน้อยๆเอาให้มันเยอะพอที่จะปกคลุมเอ่อคนสักสองคนเวลาวิ่งผ่านนะตรงนี้ไม่โคตรโล่งเลย แต่ถ้าจะให้อ้อมก็เหนื่อยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยากนอนและตาเริ่มปรือและ ถ้ายังช้ากว่านี้สักหน่อยนะ หัวกูได้ทิ่มคาคีย์บอร์ดแน่ ไอ้